ไหมทำไมเรามา CJ
ไม่รู้เลย
ไปซื้อของกินก่อนครับของอุ้ยเบลเลอร์เลย เดี๋ยวหน้าเราก็จะไปอยู่ CJ ทุกสาขา ครับสวัสดีครับนี่เอานี่เดี๋ยวพี่จะเอาของพี่มาวางฝากดูแลด้วยนะ
น้ำหอมมีขายยังครับ
ยังค่ะ
แล้วรีบอ่ะ
ลิฟก็ยัง
นะ
ถ้ามีขายที่นี่จะซื้อป่ะ
ซื้อค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ ไม่ทันในไลฟ์เลย
ถ้าขายวันนี้ซื้อไหม
ซื้อค่ะ
ให้ซื้อได้แค่อย่างเดียวมาจะเลือกอะไร อันนี้คือบัตรที่ยังไม่ขาย อันนี้ก็แลอันนี้ก็แลอันนี้ก็แลซื้อจริงปะ
จริงค่ะ
รู้ราคาปะ
จำไม่ได้ ไม่อยากซื้อนี้
เพราะว่า
มันน่าจะหอมดี
ถึง พี่ให้แกะก่อน yes เราได้เงินละ
หัวหน้าว่าไหมไม่ว่าใช่ไหมโอเค
ซีเจน่ารักพี่เสถียรน่ารัก อ่ะฉีดแล้วรีวิวให้พี่หน่อย
หอมค่ะ
ชอบไหมกลิ่นแบบเนี้ย
ชอบค่ะตามหาด้วย
เฮ้ยจริงเหรอตามหากลิ่นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
นึกว่าเตรียม
มันละมุนค่ะ
เหมาะกับใครไปเที่ยวไปโรงเรียนไปทำงาน
ไปโรงเรียน
อ๋อไปโรงเรียนเนี่ยขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่มีวางขายละที่ CJ ทุกสาขาเดี๋ยวพี่ฝากเรียนด้วย
ได้ ไม่ทันสักที
น้ำหอมแล้วก็เซรั่มซองนะครับ ซื้อได้ที่ CJ m ทุกสาขาที่มี Nine Beauty นะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 เป็นต้นไปทุกที่ครับทั่วประเทศไทย